เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว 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 เอา เดี๋ยว มา มา
ได้อยู่ ได้อยู่ เอ๊ะ อย่างเดียวเลย
เบา เบา เดี๋ยว ฝาเปิด โอ้ โคลนเต็มเลยครับ
ตัวเดินแตง
ใครจะไปล้างซอยตา
โอ้โห โอ้โห มางานเดียวนี่เป็นยังไง เก็บตก เก็บตกนะครับ เก็บตกหลังภารกิจในการกู้รถเกี่ยวข้าว
เรื่องของเฮาล่ะ
เสร็จสิ้นภารกิจขึ้นฝั่ง ชันๆ เลยเมื่อกี้ ทีมงานอู่ช่างพล
โยนลงห้อง หลังกู
นี่ครับ เสี่ยเป่า กลางวันเกี่ยวข้าว กลางคืนลากรถ
บริการกู้รถ
ฮะ
บริการกู้รถ
บริการกู้รถ
มากๆ อะ เดี๋ยวงานเขาไปแล้ว หากินคือกัน
ลูกน้องกู้รถ เถ้าแก่กู้ ธ.ก.ส.
เว้าถืกครับ
เนี่ย สภาพแบบนี้ขึ้นเทรลเลอร์จะลื่นไหมเนี่ย KOBELCOsk120 ทีมงานอู่ช่างพล ถนนมิตรภาพ เมืองบัวแคนดง เมืองบัวก็อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ แคนดงก็จังหวัดบุรีรัมย์ มาแล้ว บ่เว้นทางไว้รถแล่นแน่บ่ ไปอีกอะ เตรียมตัวขึ้นเทรลเลอร์ครับ ระบบมือดึงครับ ระบบมือดึง ของเขาใช้รีโมทไม่สนครับมือดึงอย่างเดียวครับ เดี๋ยวมาดูการขึ้นเทรลเลอร์กัน เดินขึ้นเลยครับ ก็คงจะไม่ลื่นหรอกมั้ง กลางดึก ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเก็บเกี่ยวนะครับพี่น้องรถเกี่ยวข้าวก็ ขอให้ราบรื่นครับ เหตุการณ์รถติดหล่มเนี่ย มันหลีกเลี่ยงไม่พ้นอยู่แล้ว หลีกเลี่ยงพ้นอยู่ก็คือ ถ้ารู้ว่า สภาพพื้นที่อันตรายก็จะไม่ลงครับ อย่างเหตุการณ์นี้ก็ไม่คิดว่า มันจะจม มันเป็นร่องน้ำ ข้างคันนา เปิดหน้าไปก็เรียบร้อยเลย ไทยเจริญการช่าง ที่มากู้นะครับ เดินขึ้นนิ่มๆ ไม่ลื่นครับ10 ล้อแท่นเตี้ยต่ำๆสบายๆอยู่แล้ว สบายมาก
คนละล็อก
อ้าว เฮ้ย ไฟอะไรกระจุยกระจายโอ้ย สตาร์ทเครื่องยังไงไฟกระเด็นกระดอน ขาค้ำครับเนื่องจากน้ำหนักกด ค้ำตัวขึ้นเพื่อให้ขาค้ำด้านล่างนั้นปิดสนิท เปิดได้ยกได้
ลง
เรียบร้อย ฝั่งนี้ก็ เคลียร์พื้นที่ครับ นี่ครับเจ๊ติ๋ม ไม่ปล่อยให้เป็นภาระของผู้ใช้รถใช้ถนนร่วมกันครับ นี่คือตัวอย่างที่ดี มื่นแล้วเนาะ นี่ครับ ไม่เยอะหรอก แต่มันเหนียวลื่น นู่นครับเสียงรถเกี่ยว น่าจะขึ้นเทรลเลอร์เหมือนกันนะครับ ยามเช้าค่อยมาเก็บหรือเปล่า หรือยังไง ให้กำลังใจกันต่อไปครับ ทีมงานรถเกี่ยวก็มาจากอำเภอ หนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
อะไรไม่สุภาพก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ
อย่างนั้นเลยครับ เก็บกี่ตัวหมองในเคสนี่ไหม นี่ไหมนี่ไหม เก็บไหม เออ <laughs>
ตัวอย่างที่ดี
ดีดีดี นี่ไหมนี่ไหม มันที่เฮียน้ำทางเนี่ยมาเก็บออก เนี่ยมันที่เฮียออกน้ำทางเนี่ยนี่ ตัวอย่างที่ดีต้องเก็บออกให้มันเบิดแม่
แท็กเอาไว้แท็กเอาไว้
โอเค
ซื้อเกลือไปกูได้บาท
บ่มีแล้ว
เอานี่ขายแล้วกัน บอกข้างกลางว่าซื้อเกือบหายเนาะแล้วทางเห็นทางเดียวนะ
อ้าว
เหลือผู้เดียวตัวนี้
อ้าวขาดทุนแล้วทีนี้
แสดงว่านี่คนบ่มีครู
นี่ก็ขาดนี่ก็หาย
หายแล้วเหนียวตุยตุย
โอ้รุ่นนี้ทนครับ โอ้เราก็เหมือนกันแล้วเนี่ย <laughs> โอเค ไว้เจอกันใหม่ คันต่อไปจะเป็นใครก็รอติดตาม ไปก่อนแล้วครับ